ถัดมาทางนี้บัดนี้พี่น้องน้องแนนย่ำมาหุงตากฝนบัดนี้
จากผลแข่งผล
อุ้ยใส่อยู่ไวๆ
ยังบ่แล้ว
ผู้ถ่ากินรถ น้ำลายไหลได้ทางนี้
มันมาได้
มาหุงน้อย
ในหลายหลาย
ยามป่านนี้ยังบ่เบิดข้าวโพดว่าหลายเนาะ
ตัวก็ไปบ่ซื้อมาเนาะ
โอ้ยเอามาแต่ต้นนู้นแล้วมาหุงบ่ได้อึดอยู่เฮือนฮะหอบเฮือนอยู่
ปกติมันห่วงเพื่อนเท่าหลายไดหน้ากกมันค่ะมีคนมาขอหลาย
หมักชุกมันหล่นตะพื้ตะพื้
ตื่ม
มันก็พอดีแหล้วกับคนบ่มีเฮือนครัว
คนบ่
มีดลอกมาหุงเพิ่นกะ
<laughs>
เป็นตาสิได้กินง่ายแท้
ได้กินข้าวอยู่
นี่เลยนะผมมีบอลให้กินพี่น้อง
พบผลบ่นี่ฮะพบผลมาให้กินอยู่พี่
ปบผล
แม่นบ่คน
น้องแนนปบผล นี่พี่น้องไงเนาะ
มาหมุน
ไปเบิ่งอันนั้นกัน
บ่ได้มาถ่ายคลิปมาหมุนผู้สูง
นี่เลย สบายดี
สิตำสู่อ้ายเพิ่นกินบ่มื้อนี้
แม่น
ได้ยินว่าเพิ่นอยากกินตำมะฮุ่งเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าส้มตำได้ทางเพิ่นนะ
บ่ เรากินเผ็ดได้อยู่บ่
กินเผ็ดได้บ่
ได้
ได้กินเผ็ด คะแนนว่าเจ้ากินน้ำได้กินได้
กินด้วยกัน
ได้
กินน้ำกันน่ะได้
กินนำกัน
มื้อนี้สิได้มากิน สีมือ น้องแนนตำบักหุ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ฝีมือน้องแนนหนี
ครั้งแรกในชีวิต
แน่นนี่
น้องแนนนี้
<laughs> บ่แม่นแน่นนี้
แล้วแนนแล้วหนีไปไงแนน
<laughs>
แนนหนี
แน่นอันนี้บ่ได้เด้เนาะ
นั่นไงบักแงวเห็นไหมล่ะ
มาแงวแหละต้นเหมือนกันแหละปะนี่ก็เหมือนแงวเหมือนกันแต่มันยัง
เออมันแดงอ่ะแต่
มัน
อ้าวตัวนี้บ่ทันได้สุกเด้
มันบ่ทันสุก
หวานบ่แมวนี่
หวาน
ไปใส่เด้
หวานอยู่ได้ที่แอนเลย ไม่ตู้เอามาให้กินมื้อนั้นหวานอยู่
ระวังโดนมือนะเนี่ย ห้ามได้ปุ๊บ
หวานน้อยนึงได้ไหมก็หันส้มเบิด
หวานอยู่
หวานน้อยหนึ่งการชม
สิเอามีดนี่บ่ยำเลยนี่ฮะ
พี่เมียดอีกเรื่องหนึงเมียดอยู่ไสเดี๋ยวทำพอนะ
อืม
มีมีดสองดวงเท่านี้เนาะเบิดในเฮือนนะ
แม่นแล้วก็ผ้าอีกดวงหนึ่ง
ผ้าทางไห้ก็มีอยู่บ่
แดงก็เคยข้ามไปฝั่งโน้นไหมเขาเคยไปไหม
เคยไปบ่ฝั่งไทย
เคยไปฝั่งไทยไหม
เคยไปแต่ความฮอตตะดันตาล
ดอนตาล
แม่น
ไปจากมือกลับ
โอ้ยไปไปไปหลินซื่อๆแบบว่าไปซื้อหันซื้อหนี
ไปลงไฟบ่
แม่นไปหลินบุญบั้งไฟ
อ๋อดอนตาลไม่มีบุญบั้งไฟไง
แม่นเขาเจ้าเขาก็เลิกมาวางกี้นี่เด้
ดอนตาลเดี๋ยวนี้ไปไม่ได้นะบัวบ้าเลยนะอะไรนะแอนแท็กเลยนะ ดอนตาลใช่ไหมดอนตาลนี่ขึ้นมุกดาหารใช่ไหม
แม่น
เปรี้ยวนี่เปรี้ยวมาก
หมักแง้วว่าซั่น
แบบเนี้ย
เอ้าน้องนี่ไปทำไม
สาวโสดบ้านดงใบดินบ่นี่ฮะ
แม่นมัน
โดยสบายดีเด้อสาวโสดเด้อ
อ่าสบายดีสบายดี
สบายดีสาวโสดสบายดีน้องปอน
โดยสบายดี
สบายดีสาวปอนกับสาวสื่อวาสนาเจ้านะเพราะว่าเนาะเอาวาสนาเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นวาสนาผู้ใดดอกเนาะสำหรับผู้สาวโสดคนนี้ก็ดีโสดที่เจ้าน่ะสาวปอนโสดบ่เจ้าก็ได้สาววาสนาได้โสดคือกันบ่
โสด
โสดทั้งสอง
แม่ผู้สาวโสด
มีแต่ผู้จบๆงามๆเนาะ
แม่นแท้บ้านอยู่ในป่าในดงบ่คือขาวแต่ซุมเจ้าน่ะบ่ไปเฮ็ดในใดไปอาบน้ำไปซังบ่คือขาวแต่ใส่น้ำไปซังน้ำเซบ่
น้ำสร้างบาดาลนี่แหละ
อืมอาบน้ำสางบาดาล
เป็นผู้ไทยนี่แม่นบ่
อันนี้คือผู้ไทยแบบ
ไทยกระเทิน
คือว่าแนวนั้น
ไทยกระเทิน
ไทยแท้กับพี่เลอ
พี่เหลอแม่นบ่ไทยแท้นะอันนี้ได้ชะเว่าให้เบิ่งอยู่จักคำสองสามคำว่าผู้ไทยหาถามกันสองคนนี่
ไปสิเหลือปีเหลืออหยังนี่บ่
บ่ฮู้คือกัน
เขาคู่ก็ยังเอิ้นเขาคู่คือกันแล้ววะซุมเจ้าก็ได้แม่นบ่
ข้าวโคบ่
ข้าวโค
คือสมมุติเขาเมานี่เอิ้นเขาหยังเขาคู่บ่
ข้าวเมาหรือว่าในใด
ข้าวเมา
อืมเขาเมาเขาคู่
คันว่าดีใจนี่เด้ดีใจนี่เว้าในใด
ดีใจ
บ่ว่าบ่แม่นบ่ดีเจอนะบ่แม่นเนาะ
ดีจื้อแล้ววะผู้ไทยก็ต้องดีจื้อแล้ววะ
ไทยกระเทินอันนี้
ไทยกระเทินดีใจคือกันถ้าว่าไทยแท้ๆน่ะเพิ่นสิว่าว่าดีเจอแนวนั้นบ่น้องวาสนา
แม่น
เอาอันสิมอบหมายให้บ่าวคำไผสัมภาษณ์ลองเบิ่งเนาะถามพวกสาวๆเพิ่นลองเบิ่งดูก็สิมอบหน้าที่ให้เจ้านะบาด
ข่อยสิเว้าเป็นอยู่บ่เว้านำผู้สาวบ่เป็นจักเทื่อบ่เคยเว้านำผู้สาวเนี่ย
ลองเบิ่ง
มาเห็นผู้สาวงามแล้วว่าบ่เป็นข่อยนะซ้ำเรากินมาข้อค่าข้อจะรอโลด
อ่านมาเห็นผู้สาวงามบัดว่าบ่เป็น
เว้าบ่ออก
บ่จักแนวสิถามซะ
บ่จักแนวสิถาม
บ่แม่นสิเว้าเอาเองซะบ่สักคำว่าแน่น่ะ
มีแต่เบิ่งสิได้ยิ้มเปื้อยๆอยู่สิได้นี่
ฝนตกจักเทื่อแล้วบ้านซุมเจ้า
ตกมือเดียวเมื่อคืนนะ
อืมมื้อเดียว แล้วก็ตกเมื่อคืน
แม่น
บ่ทันได้แช่ข้าวปุติ
ยัง
อืม ก็เฮ็ดนาอยู่ติซุมเจ้าก็ ดำนาเป็นอยู่บ่เอาข้อยถามส่ำนี้แหละ
โอ้ยมืออาชีพ
มืออาชีพ
มืออาชีพดำนาเลยนะ
อืมสาววาสนาเด้ก็ดำนาเป็นอยู่บ่
เป็นดอก
เป็นเบิด มืออาชีพ
ไถนาก็เป็น
เป็นหมดทุกอย่างยกเว้นคนหลายใจ
เป็นฮอดการอึ่งพุ่นบ่จักอันนี้ฮะ
ยกเว้นคนหลายใจ
ยกเว้นคนหลายใจ เออ ปะก็คือเว้าคักแท้เป็นเบิดทุกอย่างยกเว้นคนหลายใจแล้วว่ะ แสดงว่าเพิ่นนี่คน
ใจเดียว
ใจเดียว ใจเดียวแต่หลายความคิดบ่จักนี่
บ่แม่นแหละ
อืม บ่แม่นอีก เป็นเบิดทุกอย่างยกเว้นหลายใจ บ่ได้หลายความคิดอีกแล้วว่ะ ครั้งแรกในมื้อนี้สิได้ อ่าเข้ามาหาเพิ่นแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ทางสาววาสนาเพิ่นโทษเด้อปัจจุบันนี้อายุจักปีแล้วสาววาสนา
สิบเก้า
สิบเก้าปี
แม่น
อืมสาวปอนเด้ซะ สิบแปดบ่
สิบแปด
สิบแปดสองเทื่อบ่
แปดสองสองเธอ
สิบแปดสองรอบ อืมอายุห่างกันหลายเติบเนาะซุมเจ้าว่าเนาะ จะน้อยพูน อายุน้อยกว่านี่แหละสิสละโสดก่อนจักหน่อยฮะเขาเบิ่งคักแล้วเด้นี่ สาวปอนนี่เรา ยังเลือกหลายบ่จักแล้วจังบ่มีคน ของใจจักเทื่อหั้นนะ หรือบ่มีให้เลือกซ้ำ
มีให้เลิก
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใด อ่าเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะอยากเว้าอยากคุยกับ พวกสาวๆเพิ่นก็ ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใด สนใจคนใดก็ดี เนาะ อ่าสิเป็นสาววาสนาบ่หรือว่าสาวปอนก็ ทักมาหาแอดมินได้ ยินดีที่จะ เอา อ่าเฟซเอา ไลน์ เพิ่นให้ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้หรือสิมาหาได้อยู่บ่มาเที่ยวหาได้อยู่บ่ สองสาว เพิ่นมาเที่ยวหาได้อยู่บ่
เพิ่นยังมาลิ้นนำนี่นะ
เอฟซีหั้นนะเพิ่นแบบมาเล่นมายามนี่นะ
ได้
ให้มาอยู่บ่ เสื้อก็คือกันส้งก็คือกันสีเดียวกัน อืม
สำน้องครูบ่
อืมบ่แม่นพากันไปงานไสมาบ่นี่ บ่ได้ไปงานไสมาบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไป
แต่งโตวคือกันแหละ อย่าไปจีบผู้บ่าวคนเดียวกันเด้อ อย่าไปมักผู้บ่าวคนเดียวกันอีกได เห็นบ่สาววาสนา อืม สาววาสนายังเรียนอยู่บ่หรือว่าเรียนจบแล้ว
เรียนอยู่ ม. เจ็ด
ปีสุดท้ายเนาะ
แม่น
อืมอยู่มเจ็ดพี่น้องเอ้ยมีความฝันไว้อยู่บ่ว่า จบไปนี่อยากไปเรียนหยังต่อหรือว่าอยากไปเป็นหยัง
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
คิดบ่ออกเลย
อืมบ่มีเงิน
บ่มี บ่มีงบประมาณจะไปต่อ
แม่น
เอาใบประกาศมเจ็ดมาก่อนเนาะ
ยังบ่รู้ แม่น ยังบ่มีทุน
ยังบ่มีทุน
เพราะว่ามันต้องใช้เงินเนาะ สมมุติเราสิไปเรียนต่อนี่นะมันต้องใช้ทุนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเคยคิดอยู่บ่เคยคิดแบบว่าถ้าจบมานี่ถ้าว่ามีทุนนี่เราอยากไปเฮ็ดอีหยังนี่นะเคยคิดอยู่บ่น้องวาสนา
เคยคิดไว้อยู่บ่
วางแผนไว้อยู่บ่
บ่ได้ขีดตารางไว้บ่ว่าเอออยากไปหั้นไปนี่
ยังบ่รู้
สมมุติจบมเจ็ดปุ๊บแล้วเออข้อยสิไปเป็นอันนั้นอันนี้ได้นะบ่มีบ่
บ่มีเลย
อืม
ยังบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง
เดี๋ยวจบมเจ็ดมาเขาอยากเป็นโจร
บ่รู้ว่าสิไปเรียนสายใด <laughs>
บ่รู้สิเป็นหยังว่าซั่น
เดี๋ยวมาเจ็ดเอามาดำหน้ามัน
จบมเจ็ดออกมาเฮ็ดนาบ่ออกมาดำนาบ่ออกมาปลูกมันบ่แบบนั้นบ่ออกมาเฮ็ดการเกษตรบ้านเราปลูกมันอืมแถวนี้มีแต่ปลูกมันปลูกยางเบิดเท่านั้นแหละ
ดูเนาะแทนเนาะ
แต่ว่าไร่อ้อยบ่มีแถวนี้น่ะข้อยเบิ่งมาแล้วนำทางเข้ามาก็บ่เห็นไร่อ้อยจักแปลง
มีคือกัน
ทางใด
มันก็หลายกันโขกว่ะ
เออ เจ้าก็เคยไปตัดอ้อยอยู่บ่
บ่บ่เคย
เคยไปแต่กลมันเนาะ
แม่น
เคยไปแต่กวนมันไปขุดมัน ไปหาหน่อไม้อยู่บ่สาวปอนเจ้าก็ดิ
ไป
โอ้
มืออาชีพ
มืออาชีพ
หาหน่อไม้กับมืออาชีพอีกไต้อึ่งกับมืออาชีพโอ้ยเนาะ
ไถนาก็มืออาชีพ
ตัวเต็งโลดนะอยู่นี่
ไถนาก็ได้ได้นี่ฮะมันธรรมดาได้นี่ฮะสะอาดเฉพาะนี่ฮะ
อืมแล้วเก่ง
สาว บ้านดงไวดินนี่เก่งเลย
แล้วเป็นได้ทุกอย่างนะ
เป็นได้ทุกอย่าง
อืมเฮ็ดแทนนั่นแบบผู้ชายได้เบิดเลยเฮ็ดแทนผัวได้เบิด
ผัว เฮ็ดแทนผัวได้เลยเนาะ
ผัวนี่ให้นอนเว้นอยู่เรือนโลดเราอะข้อยสิไปเอง
แม่นสิบ่ซัพพอร์ต
แม่น
เดี๋ยวว่ามาซอยกันบ่แม่นติ
ไปนอนอยู่เรือนบ่เกินอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะ
กะหันได้จ้ะ
โอ้
กะหันแล้วจะไปทางไหนก็ไปเป็นบ่
แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ก็ยังดีนะก็ยังให้นอนเป็นทิศสองทิศพู้
เนาะ
โอ้
เต็มอีฟเนาะ
แม่นแบบให้นอนคิดนอนอ่านเด้ว่าให้นอนปรับปรุงเจ้าของหั้นนะ
ว่าสิพิจารณาตัวเองแนวใดเนาะ
แม่นแบบเขาให้โอกาสหั้นนะพี่น้องเอ้ยดีได้แล้วนี่ก็ดี
เป็นทิศสองทิศเนาะ
คนแปลกแปลกแปลกไม่
อืม <coughs> ดีๆๆๆ
ไถนาก็เป็นบ่เจ้าน้องปอน
อ่ะ
เคยไถอยู่บ่
ไปไถอยู่
ตั้งเก่งอะดีได้นี่หาได้ทุกอย่างไถนาก็ได้
เว้า
ย่างตามรถไถพุ่นนะ
แม่นเว้าแล้วก็เว้าพื้นไปไถไร่ไถนาแล้วบัดนี้บ่ได้ถามผู้สาวซ้ำ เออเราสิถามผู้สาวก่อนถ้าสมมุติว่ามีคนเพิ่นสนอกสนใจนี่อยากเว้าอยากคุยก็สิให้ข้อมูลการติดต่อเพิ่นอยู่บ่
ให้
ให้เนาะอืมเพิ่นสิให้เด้อพี่น้องเจ้าอยากลมอยากคุยหนุ่มโสดทางใดเอ้าสาววาสนาคิดว่าในใจสิเป็นคนลาวหรือคนไทยอยากคุยอยู่บ่
คนไทยก็ได้คือกัน
คนไทยก็ได้เนาะคนลาวเด้บ่คุยบ่
คนลาวหลายใจ
ปั๊บคนลาวหลายใจว่าซั่น
ลมออกหูเลยทางนี้
อ่ะทะลุเลยเพราะว่า
ลมออกหูซ้ายซอดหูขวาเลย
โอ้ยจบเลยบัด เอฟ ซี บ่าวลาวคนลาวหลายใจแล้วอะ
เอฟ ซี ที่เป็นคนลาวฟังไว้พี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ลาวน่ะลาวนอกนี่
ลาวนอกก็สิคุยอยู่บ่
บ่ได้หลายใจเด้อ เอฟซีข่อยส่วนหลายมีแต่ลาวนอกได้
ลาวนอก
อันหยังลาวเนาะ
ลาวนอกก็คือลาวอยู่ต่างประเทศเด้
ลาวอยู่อเมริกาอยู่เยอรมันราชอาณาจักร
แม่น คือชุมเฮานี่แบบลาวในนะนี่คือลาวใน
แมน
อยู่พุ่นแล้วแฮ่งแต่อยากล่มเนาะ
แม่น
อยู่พุ่นแล้วบ่อยากล้ม
แฮ่งอยากล่ม
แฮงอยากล้ม
แม่น
เพิ่นบ่ย้านเพิ่นหลายใจบ่
หลายใจก็ย้าน
คนลาวได้หั่นใด
อืมลาวนอกได้อะน่ะสิล่มอยู่บ่หรือว่าบ่อยากล่มแต่ลาวในคันลาวนอกแล้วล่มบ่แบบนี้บ่บ่สาวาสนา
ลาวในน่ะมาหารถมันอยู่ใกล้
อืมคันลาวในแล้วเขามาหาเราได้ลาวนอกนี่อยู่ไกลแน่ก็สิยากแน่เขาสิมาหา
เอฟ ซี ข่อยมีได้อยู่เมืองอัสสะพรนี่
ข้อยว่าคันว่าแนวนั้นแหละตัดปัญหาเอาโลดอันไอ้คนลาวหลายใจนี่บ่ต้องล่มดอกทั้งนอกทั้งในน้อมบ่าวคำไผ
แมน
เอาแต่คนไทยไปเลยโลด
เบิ่งแต่คนต่างประเทศ
อืม
ต่างประเทศกับผู้หลายใจก็มีคือกันเนาะ
คือว่า แม่นๆ
เป็นได้จังว่าคนลาวหลายใจ
เราเคยมีแบบ
เคยเคยพ่อเคยมีประสบการณ์กับเจ้าของบ่
แม่น
เคยมีเคยพ่อเคยเจอกับตัวเองแล้วน้องวัฒนาเพิ่นจังว่าคนลาวนี่หลายใจ
เขาก็ใจเดียวหั้นแหล้วเจ้าก็ไปเว้าหลายจงหลายใจเนาะสาวปอนใจเดียวแต่ว่าหลายความคิดเขาว่าอืมใจเดียวแต่หลายแนวคิดเขาว่าก็สรุปง่ายๆซะเพิ่นบ่คุยกับผู้บ่าวคนลาวเนาะอันนี้คือแบบเปิดโอกาสให้หนุ่มไทยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะสิอยู่ไสก็ตามแต่ก็เป็นแต่คนไทยเพิ่นเปิดโอกาสให้เต็มร้อยเลยว่าซั่นคุยได้จีบได้เนาะฝนก็ตกแล้วฝนมาไล่แล้วเฮา
หลายแนวคิด
แม่น
เข้าห่มได้เฮาสิมานั่งตากฝนอยู่พี่
แม่น ตากฝนนี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
จะได้ผู้สาวบ่สบายได้เนาะ
โดย
อืมไปเข้าห่มไปผู้สาวเข้าห่มไปอยากอยากเบิ่งตอนซุมเจ้ายืนเด้อ่ะยืนเฮียงกันมึงดูฮะ
ยืนยืนเฮียงกันมาอยู่ป๋าผู้หนึ่งสิบเก้าพี่น้อง
อืม อืมโอเค
น้องวาสนาในสูงเนาะ
สูงเลย
บ่แม่นร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรพุ่นบ่จักนี่ฮะ
แม่
สูงลื่นอยู่เฮาอีก
เราสูงพี่น้อง โอเคเนาะเราก็สิได้จบคลิปได้บาดนี้เนาะ
โดยโดย
อืมเป็นกำลังใจให้เด้อขอให้สมสมหวังซะเนาะ <laughs> ขอให้เจอคนที่ดีๆและก็จริงจังจริงใจพี่น้องเลยเนาะ ตามนั่นแหละพี่น้องเอาสบายดีสบายดี
โดยสบายด
โดยโดยโดยสบายดี
ี อ้าวแล้วผู้สาวไทยให้คนบ่เป็นเพิ่นเว้าถัดมาทางนี้บัดนี้พี่น้องน้องแนนย่ำมาหุงตากฝนบัดนี้
ตากฝนแข่งฝน
โอ้ยใส่อยู่ไวๆ
ยังบ่แล้ว
ผู้ถ่ากินรถ น้ำลายไหลได้ทางนี้
มันมาได้
มาหุงน้อย
ในหลายหลาย
ยามป่านนี้ยังบ่เบิดข้าวโพดว่าหลายเนาะ
โตก็ไปบ่ซื้อมาเนาะ
โอ้ยเอามาแต่ต้นนู้นแล้วมาหุงบ่ได้อึดอยู่เฮือนฮะหอบเฮือนอยู่
ปกติมันคงเพื่อนเฮาหลายใดน่ะกกมันถ้ามีคนมาขอหลาย
หมักชุกมันหล่นตะพื้ตะพื้
ตื่ม
มันก็พอดีแหล้วกับคนบ่มีเฮือนครัว
<laughs> คนบ่มีเฮือนครัวเนาะมันก็แบบ
เฮือนครัวยังบ่ทันแล้วบ่มีหลังนี่อดเอา
เฮือนครัวบ่มีหลัง
เดี๋ยวก่อนยังใส่แบบสบาย
อืม
แมน
ตอนนี้ยูทูบไปก่อน
ตอนนี้
อยู่แบบลำบาก
ตากแดดตากฝนไปก่อน
อืม
สู้ไปก่อน
แม่น
สู้ไป
จากมือมันก็ตกเป็นมือของเฮา
อืม
บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะ
แม่น
โหมื้ออื่นก็มื้อฮื้ออืม
บ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเดือนนี้กับเดือนหน้า
มันยังหลายมืออยู่
แล้วมาซ้ำบังหงตากคน
เอาเราบ่มีเฮือนครัว
เราบ่มีเฮือนครัวเราก็ซับแบบนี้แหละ
เอาเลยนั่นเลยบ่ เอาแล้วจังหน่อย
เฮือนครัวบ่มี คันว่าสิเข้าไปอยู่ใน
โอ้ยมาเห็นลำบากแต่ผู้สาวแทน
ซับมาหุงตากฝนบ่มีเฮือนครัวบ่น้องเนน
อืม เห็นลำบากผู้สาวน้องแนนสาว
เออ
โอ้
ลาว
ภาคอ้ายต่างกันฝนมันจังเย็นบางที
อืม
โอ้
มันร้อนเด้
ซ้ำบังหงตากฝน
อ๋อ เรา
ยาม
เอาสู้ๆน้องหล่าสู้ๆ
เราบ่มีเฮือนครัวเด้เราก็เลยตากฝน
เป็นกำลังใจให้ระวังงานมือถือมีดเด้อ
<laughs> มีถึกมือ
ระวังมือถือมีดไหน
มีถึกมือเราวะ
มีดถือมือมือถือมีด
แม่น
ฝนกระตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ
ฝนตกเปียกเจง
เย็นชุ่มช่ำแล้วบัดนี้ฮะ พอแล้วตำ
มันมันหน่อยเด้
มันหลายเลยสิกินบ่เบิด
โอเค